สบายดีมาชูซองบรรณาิทินเดิมเข้าสู่การจักสารตามเคยเมื่อนี้ทีมาสารงาข้องเห็ดงาข้องอีกแบบหนึ่งถือว่าเป็นแบบที่แน่นหนาสมควรใส่ได้ดนนานเอาต้องได้เหลาตอกให้อ่อนและบางเริ่มต้นเอาตอกมาไปกันแบบนี้สิไปไปเบื้องซ้ายหรือเบื้องขวาก็ได้ ไปกันไป2อเส้น3เส้น4เส้น5เส้นแล้วแต่ผู้ิิใส่น้อยใส่หลายหอดห้าเส้นแล้วเส้นที่6เขาอ,อมาคัดแบบนี้คัดแบบนี้บางเทื่อเขาก็คัดแต่เส้นที่4ีหรือเส้นที่ห้าก็ได้ ต่นี้ฮอตสินที่หกฮาจึงได้เอามาคัดถ้าว่าเฮาได้คัดแล้วเฮเก็คัดเรียนๆกันไปแบบนี้แต่ระหว่างเฮาก็คัดไปแบบนี้น,นี่มันจับยากฮาก็ต้องได้วางลงกับพื้นเพื่อว่าฮอาสารได้ง่าย าก็สอดเข้าแบบนี้ส่วนเบื้องนี้ซอดเขา้าส่วนเบื้องนั้นให้มันใกล้กันไปสอดเข้าแล้วห้มันใกล้กันไปแบบนี้ พยายามสอดเหรียนเส้นไปสอดตามว่างของแต่ละเส้นนั้นบ่ให้บาบ่ให้ลืมต้องสอดเหรียนเส้นไป เมื่อเอาซอดมาฮอดระยะนี้เห็นว่าปลายโต๊ะมันจุกันอยู่วันนี้เอาก็เอาปลายโต๊ะที่เฮาซอดนั้นลงลุ่มเอาปลายโต๊ะที่เฮาซอดนั้นลงลุ่มเพื่อพ่อให้มันติงกับข้างเก่าส่วนของข้างเก่าที่เฮาไปมาแล้วนั้นเซอสอลงลุ่มแบบนี้ เฮ็ดไปนำแล้วเขาจะคู่เขาจะได้บเทเหยนไปนำถ้าสอดฟางนั้นมันสอดยากมันได้คขอยลงลุ่มเขากลับมาสอดฟางนี้สอดฟางนี้เข้าไปมันก็ง่ายเพราะว่าปลายของมันอยู่ถึงอยู่แล้วก็สอดขอาไปแบบนี้ แล้วเขาเอาโกงมาแปะบึงเขาคิดว่าประมาณนี้พอแล้วเพื่อเขาจัดเข้าตื้อีกการจอดเขายกขึ้นมาให้เห็นแบบนี้หมายความว่เาเอาส้นโต๊ะนี้ซออเกัาไปตำวางเบื้องส้นเดิมเก่าของมันเส้นเดิมเก่าของมันแม่นมีตัวนึ่งเสียบอยู่แล้วระวางไดที่บ่มี ส่วนตอกเสียบเข้าไปฮนตองแมนส่วนตอกใหม่นี้เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปให้มันมีทุกว่างทุกว่างต้องให้มันได้คัดกันแบบนี้แล้วมันจะคัดกันพอดีพอดีครบพอกแต่ละเส้นได้คัดกันหมดทุกเส้นแบบนี้แล้วเราก็จัดเข้าจัดเป็นวงมนเข้า จัดเข่าให้มันน้อยจัดเข่าให้มันแน่นจัดแต่ละข้างจัดเข้าไปบีบเข้าไปให้มันแน่นที่สุดจนว่าเอาบีบเข้าไปได้แน่นที่สุดแล้วเอาเอาวงบนนั้นมาแปะใสบึงเห็นว่ามันมีซองน้อยอยู่ทางข้างนั้นเอาสันีถือว่าได้แล้ว แล้วเราก็เอาไม้วงมดน้อยนี่มาแปะใส่แปะใส่แล้วเราก็เริ่มสอดสอดลงไปตามว่างของมันมันจะมีว่างให้เราสอดอยู่เอาแปะเบิ่งคักแน่ก้านไรยะ,ะเอาเอาคู่ใดคู่หนึ่งของเส้นตรงนั้นสอดลงไป ลงไปเท่อละเส้นในหูนึ่งจะสอด2เส้นเป็นคู่ของมันในหูเดียวนี้เราจะสอดลงไปสองเส้นตามคู่ของมันนั่นเลยในประมาณนี้และเราก็มาเบื้องกงกันข้ามเพื่อหักษาวงมลให้อยู่ในจุดใ,ใจกลางเอามานนับบึงนึ่งคู่2คู่3ามคู่ถ้าได้คู่ก็ยากแต่ว่า นับให้มันทึกคู่กันซื่อๆเพราะว่ายานเขาลงเส้นเวลาเขาเสียบลงไปนั้นถ้าใดคู่ก็ยาทาว่าอยู่คนละฟากข้างแบบนี้เขาก็เอาคู่นั้นเสียบลงไปเพื่อคึองวงมดนั้นให้อยู่จุดใจกลางได้ส่งฟากแล้วเขาก็มาน,นับมาอีกอยู่เครื่องกลางตัวนี้ นับแม่นนับเพื่อซอกคู่ที่เฮาซอดนั้นท้มันทึกกันแล้วเขาก็เอาคู่มันซอดลงไปในหูเก้านั้นแล้วมาอีก ข้างนี้เขาก็นับคู่มาเบิง้งเพื่อฮอดจุดใจกลางนั่นมันมีจักคู่เขาก็เอาคู่อยู่ใจกลางนั่นสอดลงไปก่อนและเขากดดึงให้ตอกมันแน่นลักษณะนี้ถือว่าเขาได้4จุด ได้4จุดอมวงหมุนแล้วต่อไปนี้ฮอโกสารข้างใดก่นก็ได้สอดฝากใดก่นก็ได้แต่ว่าขักเท้ต้องสอดฝางนี้ฝากนั้นปีนไปปีนมาเพื่อว่าคึงวงหมุนนั่นให้มันอยู่จุดใจกลางของงาข้อง นี่เขาสอดตอกสำเร็จแล้วแล้วเขาก็มาดึงมาจัดมาบีบหัวส้วนตอกที่เขาเสียบลงไปนั้นบีบให้มันแน่นให้มันแจบเพียงเสมอกันแล้วเขาก็หาเสื้อมาทักมาเปีย แต่ก้นพวกเขาก็เคยใส่เส้นไวยแต่ว่าเส้นไว้หรือว่าไม่ไผ่ก็ได้เอามาเราเป็นเส้นน้อยๆเอามาเปียหรือว่าเอามาทักไผ่เก่านี้แต่เฮาขี้ค้านเราไม่ไผ่ถ้าเฮาหักมีเส้นพลาสติกน้อยแบบนี้เฮาก็จี้เอาเส้นพลาสติกน้อยๆนี้มาสานแบบไผ่เก่าเข้าไปแบบนี้ก็ได้ สารได้ระยะหนึ่งแล้วเขาก็ดึงดึงมดสองเส้นดึงเส้นที่หนึ่งแล้วดึงเส้นที่สองของเส้นไผ่กาวนั้นหลังจากนั้นเขาก็ไผ่ไปโตการไผ่นี้เม้นไผ่ลงตามว่างของคู่เส้นตอกที่เขาสอดลงมานั้นไผ่ตามคู่ของมันเลย มันจะเป็นว่างคู่ไฟคู่มันเราต้องเอาสิ้นเสื่องนี้ไ่กาวเข้าไปไปเข้าไปตามคู่ของเส้นตองนั้นแล้วเขาก็ดึงแต่ละลายหนะเขามันดึงมันจัดไฟเข้าไปให้ได้สองสามห่อแล้วเขาดึงมันจะกอมเข้า

เมื่อเอาไฟก่ามาได้ประมาณนี้แล้วถือว่าพอแล้วเอาดึงหัดเข้าให้แน่นและเขาก็มัดส้นเชือกนั้นไว้มัดดีๆเพื่อให้มันพื้น ส่วนนี้เราจงใส่เสื้อไว้เพื่อมัดติดกับหูข้องแต่เราต้องมัดสิกคงมันให้แน่นสก่อนตัดส่วนที่เหลือนั้นออก มาซุปใส่ลองบึงในเมนของที่เอาสารแล้วซุปงาใส่ลองบึงบีบลงน้อยหนึ่งเห็นว่าแน่นหนาสมควรพอดีครับ เสื้อสิ่งหูความนี้ไหมเพื่อเวลาเขาใส่งานหาของมันจะไม่ได้ตุกเหี้ยเสียหาย สำเร็จแล้วพี่น้องงาโคองแบบนี้เห็ดง่ายอีกแบบหนึ่งอันนี้เม่นงาโค้งงาโค้งแบบ2องขุงแบบนี้ก็เหตุง่ายคือกันู้ใดมักแบบใดก็เหตุแบบนั้นอันนี้งาแบบ2องขุงเอาเอาเส้นพลาสติกหรือเส้นโตก็เหตุได้คือกันในโค้งสองหน่วยสองงา กูไดมักแบบใดก็เห็ดแบบนั้นแต่นี้มุมเมนงาคองแบบเอียนงอเพราะว่างาเอียนงอนั้นได้ลงคลิปไปแล้วขอขอบใจ